เปิดสี่แท๊กติก การแก้เกม ซิโก้ ก็เป็นกระแสอันร้อนแรงของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากเกมวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นทีมฮองฮันยาลายเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมฮันแยงในศึกฟุตบอลเวียดนามครับ เกมนี้ก็สร้างความฮือฮาโดยการที่โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองโดนทีมเยือนอย่างฮันแยงยิงขึ้นนำก่อน แต่ช่วงท้ายเกมเจ้าตัวเปลี่ยนผู้เล่นลงไปทำให้เกมนั้นพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฮองฮันยาลายแซงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วสามารถคว้าชัยแมตช์นี้ได้ และมันส่งผลให้ทีมลอยลำเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลถ้วยเวียดนามคัพใบนี้ หลังเกมทุกสื่อต่างยกย่องการทำหน้าที่ของโค้ชซิโก้ในเกมนี้โดยการปรับเปลี่ยนแท๊กติกในช่วงท้ายเกม และเขาสามารถพาทีมฮองฮันยาลายพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ได้อย่างสนุก และวันนี้เราจะมาจับกลยุทธ์ของโค้ชซิโก้ พร้อมวิเคราะห์เรื่องของแท๊กติกการเปลี่ยนผู้เล่นเพื่อไปเปลี่ยนเกมนั่นเอง เริ่มจากข้อหนึ่ง การประเมินคู่ต่อสู้ ซิโก้เขาจะประเมินเรื่องของคุณภาพของคู่ต่อสู้ก่อน โดยเขาจะดูว่าทีมที่เขาจะเจอนั้นเป็นทีมในระดับไหน เพื่อเขาจะได้รู้ว่าคุณภาพของผู้เล่นนั้นอยู่ระดับใด และนำข้อมูลเหล่านั้นมาวางแผนเพื่อการฝึกซ้อมและการแข่งขันในเกมนั่นเอง ในการทำงานฟุตบอลอาชีพ ในทีมสโมสรจะต้องมีทีมงานสเกาต์ หน้าที่ของทีมงานสเกาต์พวกเขาจะต้องหาข้อมูลคู่ต่อสู้เชิงลึก เกมรับเป็นยังไง เกมรุกของคู่ต่อสู้มีจุดเด่นยังไงบ้าง ผู้เล่นที่มี character โดดเด่นเป็นใคร จุดอ่อน จุดแข็ง รวมถึงเรื่องของระบบการเล่นและแท๊กติกต่างๆ และทีมงานสเกาต์จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาให้โค้ชเพื่อศึกษาและวางแผนเพื่อการแข่งขันนั่นเอง และนี่ก็คือข้อแรกที่โค้ชซิโก้น่าจะมีการประเมินตัวผู้เล่น ประเมินทีมและเรื่องของรายละเอียดต่างๆของคู่ต่อสู้ สอง การเลือกบรรจุผู้เล่น แน่นอนโค้ชซิโก้หลังจากเขารู้รายละเอียดของคู่ต่อสู้ว่าเขาจะเจอคู่ต่อสู้ในทีมระดับใดแล้ว ตัวเขาก็จะเลือกผู้เล่นที่ใช้ในเกม สิบเอ็ด ตัวแรกและผู้เล่นในม้านั่งสำรองนั่นเอง และในเกมนี้ซิโก้คงได้ประเมินเรื่องของศักยภาพของทีมอย่างอันแยง โดยทางออนยาลายนั้นเป็นทีมจ่าฝูงและคุณภาพนักเตะในทีมนั้นก็ดูดีกว่า มันจึงเป็นปัจจัยที่โค้ชซิโก้ เลือกบรรจุผู้เล่นสำรองลงไปไว้ในทีมเป็นหลัก และประกอบไปกับ มันเป็นรายการศึกฟุตบอลถ้วย ซึ่งก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้ทดลองนักเตะผู้เล่นสำรองรายใหม่ๆ เพื่อไว้ใช้งานในอนาคตนั่นเอง สาม แผนการเล่นและกลยุทธ์ แผนการเล่นในเกมซิโก้เขาคงไม่ปรับเปลี่ยนเรื่องของแผนการเล่น เพราะการทำงานของผู้เล่นสำรองและผู้เล่นตัวหลักนั้น ทุกคนต่างเข้าใจแท๊กติกของโค้ชซิโก้อยู่แล้ว เพราะทุกคนนั้นร่วมฝึกซ้อมกันและเข้าใจเรื่องแท๊กติกเป็นอย่างดี จะมีความแตกต่างแค่เรื่องของคุณภาพของนักเตะระหว่างผู้เล่นกลุ่มแรกและผู้เล่นสำรองที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างเห็นได้ชัด สี่ แผนสำรอง ซิโก้เขาได้ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ตัวเขามีประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างเยอะ เขาเตรียมแผนสำรองไว้เผื่อสถานการณ์ของเกมนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ตัวเขาก็สามารถปรับเปลี่ยนโดยการเตรียมผู้เล่นหลักๆที่มีความสามารถสูงและมี character ที่โดดเด่นเก็บไว้ ใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นและเหมาะสมนั่นเอง ในการเป็นโค้ชอาชีพไม่ว่าจะเป็นการฝึกสอนหรือการแข่งขัน เหตุการณ์บังเอิญนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยเพราะทุกคนนั้นจะต้องเตรียมแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้าเสมอ สำหรับเกมล่าสุดที่ฮองฮันยาลายเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮันแยงในศึกฟุตบอลเวียดนามคัพนั้น จากจังหวะการปรับแท๊กติกของโค้ชซิโก้ จากทีมตกเป็นรองอยู่ในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ตัวเขาเหลือเวลาในเกมสิบนาทีไม่รวมเวลาทด โดยการปรับแท๊กติกของโค้ชซิโก้ โค้ชซิโก้ส่งผู้เล่นในม้านั่งสำรองลงสนามทันที ผลที่ได้คือ คุณภาพของเกมดีขึ้น เกมมีสมดุลที่ดีและทำให้ฟอร์มมันยกระดับขึ้นกลายเป็นเกมของฮองฮันยาลายทั้งหมด และสุดท้ายฮองฮันยาลายก็พลิกกลับมาชนะได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนในกลยุทธ์ของโค้ชซิโก้ในแมตช์นี้ ถึงแม้เขารู้อยู่แล้วว่าทีมฮองฮันยาลายนั้นเหนือกว่าทีมเยือนทุกขุมกำลังแต่เขาก็ไม่ประมาท ซิโก้ก็สอดแทรกผู้เล่นตัวหลักปนไว้กับผู้เล่นสิบเอ็ดตัวแรก เพื่อใช้เขาในการประคองเกมไปก่อน โดยเขาจะประเมินสถานการณ์ก่อนถ้ารูปเกมนั้นเป็นของทีมฮองฮันยาลายกลุ่มผู้เล่นสำรองอาจจะไม่ได้ลงสนาม แต่ถ้าเกิดสถานการณ์เปลี่ยนไปกลายเป็นทีมฮองฮันยาลายนั้นตกเป็นรองตัวซิโก้นั้นก็จะส่งผู้เล่นสำรองตัวหลักๆที่นั่งอยู่ลงไปแก้เกมและยกระดับทีมทันที และสี่อย่างที่จะเป็นหัวใจในการปรับแท๊กติกในการเปลี่ยนตัวของซิโก้มันก็คือ หนึ่ง เมื่อไหร่ ซิโก้จะประเมินสถานการณ์เกมตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะเริ่มปรับเปลี่ยนแท๊กติก สอง ที่ไหน ซิโก้เขาจะสังเกตว่าที่ไหนมีส่วนสำคัญของเกมทั้งเรื่องของเกมรุกและเกมรับ สาม อย่างไร เขาจะนำข้อมูลทั้งหมดที่เขาวิเคราะห์ และมากำหนดบทบาทหน้าที่ให้ตัวสำรองที่เขามีอยู่นั้น ลงไปทำหน้าที่ตามที่เขากำหนด สี่ อะไร ซิโก้จะวิเคราะห์ ว่าอะไรคือปัจจัย ในสถานการณ์นั้นทำให้รูปเกมเป็นแบบนั้น และอะไรจะสามารถทำให้รูปเกมมันดีขึ้น และนี่ก็คือการวิเคราะห์ แท๊กติก การเปลี่ยนตัวของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนั่นเอง ฝากเป็นกำลังใจให้โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองของพวกเราด้วยนะครับ ขอให้เขาสร้างผลงานดีๆ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติของพวกเราต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับต้นสังกัดอย่างฮองฮันยาลายด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ